มาเด้อพี่น้อง
Hmm?
พี่ศิริมาเยอรมันนี มาเที่ยวเขาค่ะ มาเที่ยวเขา ลุงพามาดูบลูเบอรี่ พี่ศิรัตน์ก็ไม่เคยเห็นนะคะเนี่ย เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ เนี่ย ท่านเห็นกันไหมคะเนี่ย ไหว นี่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 ไหนอะเนี่ย นี่ กินได้แล้วนะคะเนี่ย กินได้แล้ว ลองกินดู คงไม่ตายหรอกเนาะ <laughs> ไม่ตายหรอก เพราะว่าลุงบอกว่ากินได้โอ๊ย กินได้นะคะพี่น้องอร่อยด้วยนะ อร่อยดีที่รัก
Yeah.
We can take or not?
Can. That is free.
ว้าว เก็บบลูเบอร์รี่เลย มันลูกน้อยๆเนาะเพื่อนๆโอ้ย อยู่ข้างบนนู่น ลูกใหญ่ๆทำไงถึงจะขึ้นไปเอาได้ We don't have anything to we have the plastic bag or not ที่รัก
The plastic bag is not a good idea.
อ้าว so
The bottle what you put always away.
แต่ อุ้ย ว้าว เยอะอยู่นะคะพี่น้อง อุ้ย อร่อยอ่ะ กินหมดละ ตายละ ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวให้ลุงไปดูอัน แนวมาใส่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ้ง เนี่ยบลูเบอรี่ค่ะ อัน พี่ก็มาเที่ยวเนาะ มันเป็นป่า เป็นป่าเป็นเขาเนี่ย มาเจอต้นมัน ป๊าดทำยังไงทีนี้ อยากได้ก็อยากได้นะ จะขึ้นไปได้ไหมนี่ โอ้ย ไงดีอ่ะ โอ้ย ขึ้นไปก็ไม่ได้นะ เขาก็จอดดูพี่ศรีรัตน์เนาะ ว่าพี่ศรีรัตน์ทำอะไร พี่ศรีรัตน์เก็บผลไม้ ลูกมันไม่ใหญ่เนาะ อยากได้แต่ไม่มีอะไรใส่พี่น้องเอ้ย ไงดีอ่ะ เลอะเลย คุณ บักหลายนึง เยอะแยะเลย ไงดีอ่ะ เนี่ย น้อย จริงมันต้องมีแนวเก็บเนาะพี่น้อง ไม่มีอะไรใส่ ลูกใหญ่ๆก็มีนะ ขึ้นไปไม่ได้ค่ะ มันสูง มันไม่สูงหรอกมันไม่มีที่ขึ้น ตรงนี้ไม่มีลูก เอ้า มันไม่มีอะไรใส่พี่น้องเลย ตรงนี้มันก็เป็นป่านะพี่น้องเนาะเป็นป่าสน ลงไปนี่ นะ ก็ชื้นๆนะคะเพื่อนๆนั่นน่ะมันก็น่าจะมีเห็ดเนาะแต่พี่ศิระก็มัน ไม่มีทางจะลงไหม เราไม่ได้ตั้งใจมาดูเห็ดเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะเห็ด <laughs> พี่ศิระก็ดูไม่เป็นหรอกนะคะเห็ดอ่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนาะ จะลองเข้าไปดูค่ะในป่า ฮะ ไม่มี ฮะ ไม่มี อ่ะลุงบอกไม่มี ทางเนี้ยมันจะมีเนาะมีบลูเบอรี่มีอะไร ดอกไม้ก็สวยสวยนะเพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันกำลังดีเนาะ ก็จะมีพวกดอกไม้เนี่ยค่ะเยอะเนาะ เดี๋ยวพี่ศิระจะแวะไปดูตรง ไอ้ทางทะเลสาบเนาะลุงบอกจะไปแถวทะเลสาบ เดี๋ยวพี่ศิระจะพาไปดูว่ามันมี อะไรแต่อะไรน่าสนใจไหมเนาะนี่ มีคนเขาเดินเดินลงไปนะคะนี่ มันก็น่าจะมีเห็ดแหละพี่น้องเนาะ แต่มันไม่ใช่สถานที่ที่ลุงเขาคุ้นเคยเนาะ ลุงก็ไม่อยากให้ลงไป ต้นในบลูเบอรี่นะหลายๆเพื่อนๆนู่นเต็มเลยนู่น คงจะเยอะอ่ะดูอีกทีสิมีไหม ตรงนี้ไม่มีลูกนะคะ อ๋อมีเหมือนกัน มีเหมือนกันแต่ลูกไม่ใหญ่ ตรงนู้นน่ะลูกใหญ่เนาะ มี แต่มันไม่เยอะพี่น้อง ตรงตะเกียเยอะเยอะ จะไม่กล้าขึ้นไปมันมีทางขึ้นเนาะ เนี่ยมีแต่ไม่เยอะ ลูกเล็กๆอ่ะเดี๋ยวพี่ศิระไปเจอตรงไหนสวยๆเนาะพี่ศิระจะ ไปส่องมาให้ดูเนาะ ดอกไม้เยอะเยอะตอนนี้นะเพื่อนๆดอกไม้เพราะว่าอากาศมันเริ่ม เขาเรียกอะไรมีฝนด้วยเนาะอากาศเย็น อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใน อีกสถานที่นึงเนาะ พามาดูดอกไม้งามๆนำพี่น้องเอ้ย ก็ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะเพื่อนเอ้ย แต่ตอนนี้มันก็เหมือนกับเป็นฤดูของเขาเนาะ สวยงามมากเลยเพื่อน เต็มเลยเนี่ยตามข้างทางเนี่ยขึ้นเต็ม พี่น้อง ดอกไม้ป่าเพื่อนๆเอ้ยสวยมาก พี่ศิรัตก็จะเอากลับบ้านด้วยนะ แต่ว่า จะเอาไปแบบไหนเนาะเพื่อนเอ้ย โอ้ย ดูสิ สวยมากเลย
They have the berry already. Blueberry. You want to see?
Yeah.
And I'm not sure they get ripe or someone to take them away.